โอ้ยขอโทษครับเป็นอะไรหรือไม่ครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ขอโทษทีครับผมไม่ทันได้มอง
อ๋อโอเคครับ
ใช่เองหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับ ใบหน้าเราคุ้นๆนะเป็นต้นหรือเปล่า
ใช่ครับผมเป็นต้น้
โอ เป็นต้น
เป็นไงบ้าง
โอ้ ก็ดีนะช่วงนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ โอเค
ไปไม่ได้เจอกันนานดื่มกาแฟกับผมหน่อยไหม ไปเดี๋ยวผมเลี้ยงเองไป
ไปก็ได้
เอาเพื่อนกาแฟได้แล้ว เดี๋ยว เราเลี้ยงเองมื้อนี้
ขอบใจมากเพื่อน
โอ้เรียกกำลังจะไปไหนอ่ะ
อ๋อคือเรากำลังจะไปสมัครงานนะเห็นเขาเปิดรับสมัครงานใหม่ช่วงนี้เราตกงาน
โอ้ทำไมอ่ะ
ก็ที่บริษัทอะดิมีนโยบายลดพนักงานออกก็คือเราเข้าไปหลังเขาก็เลยเอาคนออกอยู่ก่อน ก็เลยให้เราออก
โอ้ อย่าโชคร้ายจังอะเพื่อน
นั่นดิ แต่เอเดนดูแต่งตัวดีนะเนี่ยช่วงนี้ทำงานอะไรอยากพาเราไปทำด้วยได้ปะ
พอดีเราทำงานเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ TikTok เพื่อนสนใจไหมอะ
มันเป็นยังไงอ่ะ แนะนำเราหน่อยดิ
มัน เป็นการลงทุนตลาดหลักทรัพย์ TikTok ที่เขาเพิ่งเปิดมา มีมีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะมีดารา
ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
มีดาราเป็นผู้สนับสนุนมากเลย นี่ไงนี่คือกำไรที่เราได้ลงทุนไป
โอ้ได้กำไรเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
ใช่เพื่อน
ก็แค่เอาเงินไปลงทุนนี่นะ
ใช่
ได้กำไรขนาดนี้
ใช่มันตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังว่างงานเลยนะ เพื่อนสนใจหรือเปล่า
อืมก็สนใจนะแต่มันจริงหรือเปล่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะ
จริงสิ เพราะว่าเราได้มาจริงไงกำไรอ่ะที่เราลงทุนไปอ่ะเราได้ทุกเดือนเลยนะที่เขาปันผลให้ แต่ว่ามันต้องลงทุนขั้นต่ำสามหมื่นนะเพื่อน
แต่ สามหมื่นด้วยเหรอ
ใช่ เพื่อนลองเก็บไปคิดดูนะ
ก็น่าสนใจนะช่วงนี้ก็ว่างงานอยู่
อืมแต่ว่า
ก็ได้มีเงินด้วย
ถ้ายังไงก็เพื่อนติดต่อเรากลับมานะ
โอเคได้
พอดีเรามีธุระต่อเดี๋ยวค่อยเจอกัน
อ๋อโอเคเดน
โอเค
ไว้เจอกัน
ไว้เจอกันนะ
ยังไงเดี๋ยวเราติดต่อกลับไป
ได้เลยเพื่อนเราจะรอนะ
อ๋อแม่รู้ไหมวันนี้ผมเจอเอเดนด้วยนะทำงานได้เงินโคตรเยอะอะ
เอ๊ะเป็นทำงานอะไรเหรอ
งานงานนี่งานมันเหรอนะมันบอกว่าแค่เอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็รอเขาโอนเงินกลับมาให้งานแค่นี้แม่งสบายสบายอ่ะ
แล้วมันจะมีจริงๆเหรองานที่ว่าแค่ลงทุนแล้วก็ได้เนี่ย
โอ้แม่มีดิ ถ้าไม่มีแล้วมันจะทำได้ยังไงใช่ไหม
มิจฉาชีพมันเยอะนะลูก
แม่เองเพื่อนผมมันจะเป็นมิจฉาชีพได้ยังไง
แล้ว มันจะดีเหรอ แล้วเขาแล้วเขาตอบค่าตอบแทนกับลูกยังไงเขาบอกยังไง
โอ้มันยังไม่ได้บอกรายละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าแต่แค่ลงทุนไปในตลาดหลักทรัพย์อะได้เงินโคตรเยอะเลยพ่อ วันนี้ไงผมก็เลยจะมาขอพ่อกับแม่ไปลงทุนกับมันสักหน่อยจะได้
งั้นพ่อของี้ได้ไหม
อะไรครับ
พ่อขอดู วิธีการหน่อยลูกหาข้อมูลให้พ่อหน่อยได้ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวผม ลองติดต่อถามดูก่อนก็ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม เอามาให้พ่อกับแม่แล้วก็พี่ชายดู
ได้ครับ
พ่อครับแม่ครับ
ครับว่าไงครับ
ก้อนจะมาขอยืมเงินพ่อกับแม่ไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ การงาน ครับแม่พูดจริง มันทำงานสบายๆแม่ไม่แค่เอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อ่ะมันได้เงินมาเยอะ ถ้าก้อนได้เงินมานะ ก้อนสามารถสร้างอนาคตได้เลย พ่อนะนะพ่อนะ
ต้องใช้เงินเท่าไหร่ลูก
สักสามหมื่นก่อนก็ได้ครับพ่อ
มันไม่น้อยเลยนะ
พ่อ ก้อนอยากลองอ่ะ นะครับนะครับแม่ นะนะนะครับแม่
ครั้งเดียวนะ
ใช่ครับ
งั้นแม่ก็
ครั้งเดียว เย้ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับพ่อ
จ้ะ ใช้จ่ายระวังนะลูก
สวัสดีครับผมติดต่อมาสอบถามเรื่องการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์จาก TikTok ครับ
สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดต่อมาทางอะไรเหรอครับ
อ๋อคือมีเพื่อนสนิทแนะนำมาครับส่งมาทาง TikTok ครับ
คุณสนใจเหรอครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะแนะนำเกี่ยวกับการลงทุนนะครับบริษัทของเราเนี่ยเป็นชื่อบริษัท การตลาด TikTok จำกัดนะครับ โดยทางเราเนี่ยได้จดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์นะเป็นบริษัทลงทุนที่ถูกต้องตามกฎหมายเลย แล้วก็มีดาราศิลปินเนี่ยร่วมเป็นส่วนหุ้น จำนวนมากเลยนะครับ
ผมลงทุนเยอะก็คือผมจะได้เงินปันผลเยอะด้วยใช่ไหมครับ
ผลตอบแทนนะครับอ๋อของเราเนี่ยจะเป็นรูปแบบเงินปันผลจากการลงทุนครับคุณลูกค้าเงินเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยจะได้เงินปันผลเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนเลยนะครับคุณลูกค้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวทางเราจะส่งบัญชีของบริษัทไปให้นะครับเป็นชื่อบัญชีบริษัทเลย เชื่อถือได้แน่นอนครับบัญชีธนาคารอเมริกาครับ บัญชีเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามสามสามสองสองสอง ชื่อบัญชีเนี่ยเอเดนโอนแล้วแจ้งยอดได้เลยครับ
โอเคครับผมโอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ขอให้ลูกค้ารอรับเงินปันผลได้เลยนะครับ ขอให้สนุกกับการลงทุนนะครับ
เฮ้ยได้เงินจริงๆด้วย รอบหน้าต้องลงทุนเพิ่มสักแสนนึงเนี่ยจะได้มีเงินไปคืนพ่อกับแม่ สวัสดีครับสอบถามหน่อยครับทำไมเดือนนี้เงินปันผลยังไม่เข้าเลยอะ
อ๋อ พอดีบริษัทเรามีปัญหาในระบบการโอนเงินนะครับคุณลูกค้า ขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
ทำไมมันจะไม่โอนเงินมาอีกวะหรือว่ามันจะบล็อกไปแล้ว เฮ้ยเอเดมันบล็อกไปแล้วจริงๆด้วยวะ เพื่อนสนิทกันแบบนี้มันไม่น่าหลอกกันเลยวะต้องรีบไปแจ้งตำรวจแล้ว คุณตำรวจ
สวัสดีครับ มีอะไรไหมครับ
ครับคือผมโดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินทางสื่อออนไลน์มาครับผม
ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ผมฟังนะครับ
แล้วเหตุการณ์แบบนี้คือคุณตำรวจสามารถช่วยอะไรผมได้บ้างครับ
เบื้องต้นนะครับ ทางเราจะทำการตรวจสอบให้ ตอนนี้แนะนำให้ท่านรีบติดต่อในศูนย์ปราบปรามการทุจริตออนไลน์ เพื่อแจ้งบัญชีทั้งผู้เสียหาย เดี๋ยวทางเราจะทำบันทึก ประจำวันให้ ผู้เสียหายรีบนำติดต่อธนาคาร เพื่ออายัดบัญชี และทางเราจะดำเนินในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเตือนการสังเกตเบื้องต้นเกี่ยวกับกลไกการหลอกลวงของมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ หนึ่ง
เริ่มตั้งแต่มีคนชวนให้เราลงทุน แล้วบอกว่าจะได้กำไรสูงโดยที่ไม่มีความเสี่ยง ระวังไว้เลยค่ะ นั่นอาจจะเป็นกลโกง
สอง ก่อนลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นบริษัทถูกต้องและได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายหรือไม่
สาม หากพบพฤติกรรมที่น่าสงสัย มีการชักชวนให้โอนเงินไปที่บุคคลอื่นแทนบริษัทให้ตรวจสอบทันที ถ้าใครสงสัยว่าถูกหลอก หรืออยากตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม เข้าไปที่ลิงก์หรือเว็บไซต์ แอท บิตฟอเรสเตอร์ ดอท คอม ให้ระบุชื่อแหล่งข่าวที่ได้รับ หรือระยะเวลาที่ได้รับข่าวเพื่อตรวจสอบว่าข่าวเป็นข่าวจริงหรือข่าวมิจฉาชีพ
เมื่อเราได้ทราบว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวของมิจฉาชีพ เราสามารถแจ้งเบาะแสไปที่ศูนย์บริการประชาชนกลตหรือคณะกรรมการหลักตลาดหลักทรัพย์ หมายเลข หนึ่งสองศูนย์เจ็ด กด สอง หรือส่งอีเมลไปทาง คอมเพส แอท เอช อี ซี ดอท ซี อาร์ ดอท ที เอช
สำหรับวันนี้ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ